สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคน มาเที่ยววัดที่อยุธยาค่ะ เห็นไหมเราแต่งชุดไทยเต็มยศมากๆเลยวันนี้ พี่หญิงใหญ่ เดี๋ยวบน วานถือแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูเต็ม เราอาจจะดูทุลักทุเลนะคะ เพราะว่าเราทั้งใส่ชุดไทยแล้วเราก็ถ่ายเองนะทุกคนค่ะ ให้ดูความงามของเราแต่ <laughs> มามามาพี่หญิงใหญ่ไหมอีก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 นี่เห็นไหมสวยคู่ เรามาแพ็คคู่นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหน้านะว่าข้างหน้ามีคนแต่งชุดไทยเหมือนเราไหมนะ แต่ว่ามันอาจจะดูทุลักทุเลละค่ะ จะเก็บบรรยากาศอบ จะเก็บบรรยากาศวัดนะคะ วัดที่เรามาเที่ยวชื่อว่าวัดอะไรนะสำเภาล่มเหรอ เออวัดสำเภาล่มนะคะ อันนี้จะให้ดูความสวยของพี่หญิงใหญ่นะ เพราะว่าพี่หญิงใหญ่เดินนำหน้าอ่า โอเค <laughs> นางงามเลยทีเดียวทีนี้เราเราก็จะเดินไปนะคะ เรื่อยๆนะอ่ะเห็นพี่หญิงใหญ่หนึ่งคนก็โอเคแล้ว แต่ก็อาจจะเห็นคนอื่นๆด้วยนะ เพราะว่าอาจจะเข้าเฟรมกันหลายคนหน่อยนึง เพราะว่าเราไม่สามารถโฟกัสใครคนใดคนหนึ่งได้ <laughs> จะให้ดูวัดพูดง่ายๆเราจะให้ดูวัดนั่นเอง ก็จะมีคนแต่งชุดไทยกันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ คุ้มราคามากๆเลยค่ะ ใครที่อยากมา วัดสำเภาล่มนะทุกคนค่ะ หรือว่าวัดชัยวัฒนารามเนาะพี่หญิงใหญ่เนาะก็จะ มาแต่งชุดไทยกันได้นะคะ ในราคาที่ย่อมเยามากๆเลย